วาย2ตัวครับ โอ้แต่ไม่ไหลให้ผมมาเลย วาย2ตัวแตกเกือบเต็มหน้าช็อตนี้ โอ้แตกสวยจัด โอ้แล้วคูณ18ครับ 2,300เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Gladiator's Glory นะครับคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย PG Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะก่อนที่เข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มาคุณผู้ชมวันนี้ทุน50 บาทครับเกมนี้ เล่นเบ็ด1 บาทแล้วกันวันนี้ ลุยฮะ คิดว่าจะไหลสวยโอ้มาถึงก็เข้าฟรีเกมเลยครับ2ครั้งแรก มาเริ่มเลยโอ้เปิดคลิปสวยเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ มาถึงก็ได้ฟรีเกมเลย แล้ววาย3ตัวแบบนี้คูณเท่าไหร่ คูณ8นะ มาแล้ว วายมาอีก2ตัวช็อตนี้อู้มาอีกคูณ5ครับสวย ขอตัวแพงเข้าสัก เต็มหน้านะ คูณ13นี้ผมบอกเลย ได้ เยอะ แต่ไม่ค่อยไหลตัวแพงเท่าไหร่ ยังไม่เห็นตัวแพงเข้าเลยวันนี้ คูณ15มาครับสวย ช็อตนี้25 บาท โอ้ถ้ารองเท้า ลงหน้าอีกตัวนึงนะเมื่อกี้แตกสวยเลย แล้วไหลครับช็อตนี้ Y 2ตัว บวกคูณมาอีก5ครับ โอ้ยคูณแล้วเนี่ย ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ แต่อย่างงี้ โอ้เลย ทุนน้อยก็เล่นได้ครับเกมเนี้ย ผมเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกัน3 บาทป่ะ โอ้โหแล้ววายเข้าตัวแพงแล้วโอ้โหแล้วเสือเข้าอย่างนี้สวยดิโอ้แล้วไหลต่อครับ ช็อตนี้คูณ5 200ฮะ แตกสวยๆครับวันนี้ โอ้ดูดิแป๊บเดียว เล่นแป๊บเดียวได้มา300แล้วคุณผู้ชม ขอสัก1,000ได้ป่ะวันนี้ โอ้แล้วคูณ7เข้าครับ แตกสวยอีกแล้วฮะ เบ็ด5 บาทเลยแล้วกันซื้อฟรีเกมเล่นหน่อยดีกว่าวันนี้ มา ใช้คุ้มครับ โอ้ยแล้วแตกตัวแพงคุณผู้ชมแล้วไหลต่อฮะ มีวายเข้าสวยจัด คูณ2วาย2ตัวครับ โอ้จะไม่ไหลให้ผมมาเลย วาย2ตัวแตกเกือบเต็มหน้าช็อตนี้ โอ้แตกสวยจัด โอ้แล้วคูณ18ครับ 2,300 แตกช็อตเดียวเลยอย่างสวย โอ้แล้วเสือเข้า ไหลต่อไหม โอ้ไม่ไหลว่ะ วาย1ตัว คูณ3แล้วไหล10 141โอเคได้อยู่ คุ้มอยู่ หมูเสือเข้าอีกแล้วครับ เสือเข้าดีจังวะวันนี้ แล้วไหลเคต่อสวยจัด โอ้โหวายอยู่อย่างไกล หลอมๆฮะกำไร 2,000 กว่าคุณผู้ชม หลอมๆเลยครับ ซื้อรอบเดียว แตกช็อตนั้นโคตรสวยอะ 5,000 เอ้ยแตก 2,000 เพิ่มเบ็ดแล้ว โอ้ช็อตนี้แตกสวยอีกแล้วแล้วคูณ5มาคูณ3มาอีกคุณผู้ชม คูณ8ช็อตนี้เท่าไหร่ 1,100อย่างเอาอะ แตกสวยอีกแล้ววันเนี้ย เจอช็อตสวยๆหลายช็อตเลย ไปต่อขออีกสัก โอ้โหแล้วฟรีเกมเข้าที่ bet 10 บาทครับ มา จบรอบนี้ผมพอแล้ว แค่นี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย คูณ5เข้ามาก่อนเลยช็อตนี้คุณผู้ชม เท่าไหร่200ครับ ฟรีเกมเบ็ด10 บาทแบบไม่ต้องซื้อฮะ ขอไลน์สวยๆอีกสักช็อตมาขอสัก 5,000 ได้ไหมรอบนี้ โอ้แล้วเจเข้าอย่างสวย วายอีก2ตัวครับช็อตนี้ตัวแพงเข้าด้วย แล้วไหลต่อฮะ คูณ16เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่900ฮะ เน้นๆ 5,000 แล้วครับ กำไรเรา 5,000 กว่าแล้วตอนนี้ โอ้แล้วตัวแพงเข้าอีกแล้วอ่ะ โอ้รับทรัพย์เน้นๆเลยครับวันนี้ โอ้แต่รอบนี้ได้น้อยกว่ารอบเบ็ด5 บาทอีกนะ เบ็ด5 บาทได้มา 2,000 นะคุณผู้ชม โอ้แต่ก็พอใจแล้วครับได้แค่นี้ หลอมๆแล้วมีเงินเที่ยววันไหลแล้วฮะ เอาละครับผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ